สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน สบายดีตอนแลงตอนค่ำพี่น้องเอ้ย มาบุกเฮือนอีพ่อใหญ่พาย พู้น อย่าเพิ่งปีนติลอย
โอ้
มาบุกเฮือนอีพ่อใหญ่ มา <laughs> ย่านบ่ทัน
แม่ แม่ เฮาบ่บาปบ่
บาปหยัง
เฮาบ่ได้ฉีดยา บ่ได้ฆ่าตัวตาย
อ้าว
บาปบ่บาปแล้ว
บาปแล้วโตของว่าให้ผู้ชาย
เว้าแนวนั้น แต่ขนาดกัน บางคนเว้าซื้อยาเผาแล้วโลด
อีพ่อใหญ่ พากันอุกกะลุกซะ
จักย่านบาปเนาะ
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กับหลานอุกกะลุกอยู่ในครัวนี่
โอ้ย ทำ ปกตินะ ทำนี่แม่กินแล้ว
ทอดปลาพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
โอ้
อาหารการกินง่ายกัน เฮ็ดคำพูด
เฮ็ดคำ
แต่เก่ากินแล้วซ่ำนี้
บ่ นั่นแหละจังว่าย่านบ่ทันแต่กัน
พ่อใหญ่จักโมง 4 โมงเว้ย ก็หอยกะเพรามาอันหนึ่งข้าว
ไปไสมาไสแม่
แม่ก็อยู่ในพับสาด พับมันสานสาดเวียกนะ เอาขมุกอยู่ผู้เดียวเลยนอน ก็เลยนอน นอน
อยากนอนก็บ่ได้นอน
ก่อนสินอนก็หนึ่งมันบ่หลับ บ่เคยนอนเว็นนี่นะใช่ไหม
แม่นแล้วนะ
พับไว้หลายๆ ก็สิไปกองพื้น พื้นซี่ๆ พื้นสาดนี่ก็ดี แม่ตาเอามาให้เมื่อวานก็บ่หลายเต๋ แล้วก็ไปเอาทางพุ่นที่จะวางกับ
โอ้ เพิ่นแฮงเต็ก เพิ่นเฮ็ดเวียก เพิ่นแฮงสิกินแล้ว เพิ่นกนมัน เพิ่นกนมัน เพิ่นกินกาแฟเด้
เพราะว่าแล้ว
หลานสาวผัดทอด แม่ใหญ่ผัดอัน ต้ม
ต้มปลา ต้มปลาป่น
ต้มปลาป่น
ร้านเพิ่นย่านมันลุกมันโคตรใช่ปะ
มีผลสติ มีผลสตินะเขาเจ็บ
แม่ใหญ่นางเหนียว
ไม่ใหญ่นางเหนียว
แม่ใหญ่ก็แม่ใหญ่ อยาก
แม่ใหญ่นางเหนียว
ตัวเขาเลย
อ่ะ เขาทาน
เอาอันนั้นคือซอยไว้ใช่ไหม
อะไร
น่ะ ในถ้วยนะ
ตัวนั้นแหละ ตัวคนสิผัดสิทอดนะ
โอ้
ทอดแล้วก็สิมาผัดเผ็ด ผัดกรอบมันดิ แม่ใหญ่เคยมีพาเฮ็ดกินปลาดุก
โอ้
นึงแล้วมาตำพริกตำ
ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุก อันผัดเผ็ดปลาค่อตัวนี้
โอ้
มีปลานิลทอดกิน อันนี้แบบว่าเกลือเป็นนัวนั่นนะ
มันหยังเนาะ คือสาวโวโวมา
โอ้ย
บ่
วันมันไงวัดมือจนค่ำจากไปหลิ้น ไปหลิ้นก็บ่อยากมาเนี่ย
เด็กผู้สาว
ที่ได้เล็บเนี่ยมันโป่งเป็นเนาะ
มันนานโป่งจนเกือบของปีหนึ่ง
ยินเขาว่าผัวตายบ่เสียดายเขาลงเล็บหักซะบ่ โอ้ย
ก่อนบ่เอาแล้วเล็บไปผัวแหละ เล็บบ่ได้เฮ็ดหยังให้เพิ่นกินเนาะ
แม่นแล้วนะ แม่น
ผัวเพิ่นเฮ็ดให้เฮากิน เฮ็ดให้
มือเฮาเฮ็ดเอง บ่แม่นผัวเขาเฮ็ด มือเฮาเฮ็ด
ผู้คนลูก
บ่มีผัวไผสิไถเองเนาะ
ไถเอง ไถเอง
ไถเป็นก็บ่เอาเลยเนาะ
ไถเป็นอะไร อันขั้นซ้อนก็ไถเป็น
มันสุกแล้วได้ฮะเนาะ
บ่ มาเอาลงเองเลยนะ
ต่อไปมันสิไหม้ แม่คือเงา
งามก็บ่ได้ผัวแหละ
แม่นแล้วนะ
ได้นะ
ลงตัวเองไปไกลแฮงอีหลี โอ้ย
เนาะ
ไม่ใช่กระต่ายพ่อใหญ่
ขี้ร้ายบ่ได้
ลาวว่าลาวสานกระต่า
เทิง
เออ อันสานกระต่า กระต่าลงจากหั้นน่ะแล้ว อยู่หลังตู้เย็นน่ะเด้
โอ้
มื้ออื่นแม่ก็สิหิ้วลง มันสิสานกระต่าไผ่ที่กำลังก่ออยู่ บ่ จักตอก สิได้ดอกสามหน่วยสานใหม่นี่
บ่ โอ้ ลาวก็สานเป็นกระต่านั่นก็ได้
เป็นเบิด หว่างดำนาน่ะ เมือหนองยอญาติกัน
โอ้
บ่ทันพี่น้องเอาเบิด เมือหนองยอหว่างดำนาน่
ะ หน่วยเท่าใดหาแม่
หน่วยละ 100 เฮ้ย ลาวเฮ็ดนะ คันว่ามวยหน่วยละ 200
โอ้
มวยก็สานได้สองหน่วยก็บ่ได้นึ่ง เขาเอาไปเบิด
โอ้
ลาวเฮ็ดคักเด้ มวยละ 2-3 ปีก็บ่ขาดเด้
แม่น มันหนาเนาะ
มันหนา
ป๊าด
เขาไปซื้อทางอื่นมันก็คราวเดียวมันโปด
แม่น แม่นอยู่
มันเข้าใกล้ มันเข้าใกล้
อีพ่อใหญ่ อีพ่อใหญ่สานกระต่าขายพี่น้อง อิงตามน้อยใหญ่คือว่าแหละ
อิงตามน้อยใหญ่ก็ธรรมดา หน่วยละ 100 หน่วยใหญ่ก็ 100 ปลาย
แม่น
สานไว้แล้วมันเต่ามาร่วมเขาเห็นเขาอยากได้ก็เอาเนาะ
แม่ อีพ่อลาวบอกว่าให้ปิ้งแล้วค่ะ ไปทอด
ฮะ ปิ้งนะ ลาวบอกคือบ่ได้
แล้วเฮาลืมบอก
ลาวบอกก็ปิ้งเลยเนาะ
แม่น
เฮายังก็
สิต้มปลาดุกป่น
สิต้มปลาดุกป่นกินกับอันนึ่งผักกะหล่ำว่าซั่น
ผักกะหล่ำนึ่ง
ทอดปลา
ป่นปลา
โอ้ย
เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่
เห็น เห็นแม่
เดิน งาน ปลาดุกจะป่น
มันก็แซ่บแล้วเนาะแม่
แม่น มัน ลุงมายืมแหมื้อแรกก็แหกมานแล้ว
นั่น
มาน มานแล้วว่าเนาะ หลานเรามาเว้าน่ะ ปั่นกัน 6 พูด 7 พูด บัดนี้
โอ้ ไปตึกไสแม่
น้องคนนั้นน่ะเขียนบ้านอ้ายหั้นแหละ บ้านอ้ายลุงหั้นแหละ แล้วก็ถามหาคนสานแล้วก็ว่า เทื่อหน้าเอาเจ้าของคนสานมานำเด้อ บ่ว่างจักเทื่อ ว่างวันอาทิตย์ เพิ่นว่างจ้ะ
เจ้าของคนสานผัดอันบ่ว่างคือว่าหั้นแหละ
ว่างวันอาทิตย์ หลานอยู่เฮือนนี่
เออ
คันวันธรรมดาเขาไปโรงเรียนอยู่เฮือนเฒ่า
เออ
เฒ่าสวนผักสวนดอกไม้ใหญ่ๆ เด้
เออ เด้อ
ไปซะนะ ว่างวันอาทิตย์ว่ะ เฮ็ดเป็นเมื่อวาน คือต้อยออกขึ้นมา
มันโพะ
ว่าแบบนี้
มันโพะ ครัวแม่ใหญ่ก็ดี
อุ้ย ตกใจ
อาบเด้อ อาบ อาบก่อน
เราคือตัวใหญ่แท้ กูบอกให้กินเลย
ปลาขาวอันนี้กับเอือบไว้แล้ว มื้ออื่นก็สิปิ้งลงเพล นี่
โอ้
เด้นี่ ใส่ขี้ยังเรียบร้อยเอือบเลย
ก็พอดีแล้วเนาะแม่ ปิ้ง
ปิ้งตะเพียนนั่น เฮ็ดจังหันแม่ใหญ่
โดย โดย
5 มื้อพุ้นเด้
ปัดโธ่
โอ้
อยู่บ้านน่ะ 3 มื้อ
สามแต่แค่ว่าอยู่บ้านแม่ยังนอนมื้อเดียว
โดย
มื้อเดียว
มัน
เว้าสิว่าฟังได้ พ่อน้องจังได๋
แม่น หลายมื้อดีเด้
เกิดมื้อบ่มีแนวกินอีหลี ลวกผักตำแจ่ว
แม่น
แม่หาใส่
แม่นอยู่แม่
หาบ่เป็น แม่ไปหาก็กบเขียดก็บ่มี เคยไปหาแล้วบ่ได้
แม่น โอ้ย มันอึด
นี่อีหยังล่ะ
เฮาจะเฮากวนตีน เอ้ย เฮาบ่ได้กวนตีนเจ้า เฮานอนบ่หลับ
ชีวิตมันสิดีเด้อ
มีเรื่องจริงเนี่ยเด้อ
เคยก็กวนตีนเขา
บักลุยมันบ้านนอนห้อง ประกาศขึ้น
ห้องนี่นะ
มันว่าจักอีหยังใบว่า
มันห้องอะไร อีวานก็บ่ได้ยินดอก อีวานนอนบ่หลับ
อ้าว
พ่อใหญ่ได้ยิน พ่อใหญ่แล้วก็นอนอยู่หน้าห้องเลย
อีวานนอนบ่หลับ เขาปลุกบ่ตื่น
บายหัวเฮา มึงอย่าเว้าหนู กับแกะ เห็นบ่ โอ้ย กับแกะบ่ดีดอก กินมันเหนียว ไปเบิ่งหนู
เพิ่นละเมอบ่จัก
ฮะ
ละเมอบ่จัก
จักเด้อ บ่อันนี้เคยเนาะ ไปเปิดไฟเบิ่งว่าพัดลมรวยหลาย รวยหลาย รวยหลาย
โอ้
หน่อยเด้
โอ้
เอาเสือกมัดใส่
เดิกมาก็หนาวแล้วเนาะ
แม่น
บ่ายโมงยังก็หนาวเลย แม่ว่า แม่น มึงเปิดได้นะ มึงบ่หนาว
เฮาก็บอกเฮานอนบ่หลับ
ไป
เฮานี่นอนบ่หลับ
อันนี้เพื่อเฮ็ดกินค่ำอยู่ แต่ปกติได้กินแล้ว
โอ้ย แล้วอะไร
นั่นน่ะยังอะ
นี่มื้อนี้แหละค่ำนอน พญาจังโมง 4 โมง เออ 4 โมงก็กำลังนึ่งข้าว เตี้ยเลยคิดเด็ก โอ้ย กูมันอยู่ใหม่มันเพียงนี้ เพียงบางใหญ่นี่ นี่ก็เพียงเอิกนี่
บ่คนปีนลงเลย
เนาะ น้อยเองเนาะ
โดย เพิ่น
น้อยจะจ่อย แข้งกับพ่อแข้งนี่ บัดนี้คือมื้อนี้ว่าไม่ใหญ่เลย
<laughs> กินข้าวหลายบ่
ไม่ใหญ่ถ้ากินอะไรเด้ ผัดข้าวเจ้า
โอ้
เดี๋ยวว่าผัดทอดนั่นนะ
โดย โดย โดย
อาหารผัด
สามบ่วง
ผัดทอดแล้วก็ผัดกระเพาะกะเพราแม่ก็เฮ็ดนะ คันมีกินแบบบ่มีก็บ่เฮ็ดเป็นนะ มักเลยสามจาน
ป๊าด
บัดสินอนอีกสามเทื่อกิน ก่อนสินอนอีก บัดนี้
จานก็บ่เต็ม จานละครึ่งบ่วง
โตมันข้าวเดียวก็ลุยลุยขึ้นบักลุย
โดย
บักใหญ่นี่ จนมันใครก็ว่า เออ ใหญ่เลี้ยงดี เลี้ยงดีแล้วก็มีกินเนี่ยว่าเนาะ
โดย
บัดบ่มีก็จ้ำแจ่วแล้วอะ
แจ่วก็บ่กินเขาแล้ว หาหลักเงินถึงแล้ว
ลวกผักจ้ำแจ่วก็แซ่บคือกันแล้ว
โอเค เฮาก็สิเมือแล้วพี่น้องเอ้ย มาค่ำ
เอ้า เจ้ามาหยัง
มาจ้า
คนคนมา เป็นไงแล้วก็ไปซื้ออันนี้ยาสูบแล้ว
ตัวละหมาอีฮิตนะเพื่อน
ฮะ
จะพูดอยู่ตัวละหมาอีฮิต